ใจไม่ค่อยได้นะมดมดจะเข้าไปมดไอ้พัด แม่มาเยอะจริงๆเฮ้ยจริงๆเนาะ
มดเหรอ
อืม แต่ตรงเนี้ยถ้ากินแล้วอ่ะ จะนอนลำบากต้องกินตรงเนี้ย
แล้วก็ทิ้งดี
แล้วนอนที่อื่น
ต้องนอนข้างหน้าหรือว่านอนข้างๆเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวมดเข้าไปนะ
ไม่ต้องนอน
นั่นน่ะนั่นน่ะนอนตรงนู้นได้ทางนู้นได้แต่แต่ตรงเนี้ยนอนไม่ได้เราที่เราคิดเนี่ย มดมาแน่นอนมดขี้มดกันไฟไอ้นั่นร้อน
ลมดีดีป้าตอกสมอหมดหมดแล้วหรอ
ไม่มาจุดไฟก่อนเที่ยวไก่ไปก่อนมันจะมืด
เฮ้ยถ้าเกิดกลางคืนเราจะเอาไฟที่ไหนใช้อะ
ก็นั่นน่ะสิเนี่ย
จะเอาไฟที่ไหนใช้ก็เปิดโทรศัพท์คนละดวงละดวงละดวงก็สว่างโล่ละ
เลยลืมไปไปกางเต็นท์กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ตั้งโทรศัพท์ขึ้นตัวแดงๆกด คอมเมนต์นะคุยได้ <laughs> ตรงนั้นโรงงานมาตั้งใกล้ๆบ้านลุงใหญ่ ต้องย้ายอยู่ไม่ได้